ระบายสี Beyblade ยักษ์โอ้ยเฮ้ยโฟกัสกันที่ไหนเนี่ย
เย้ อยู่นี
โอ้ยโคตรใหญ่เลยทุกคนดูดิโอ
่ ได้ทุกคนวัน้นี้จะมาระบายสี Beyblade ยักษ์กัน
โอ้สุดโหดแล้ววันนี้นะตัวที่เราเลือกมาระบายสีนั่นก็คือโกเฮลไซนะครับทุกคน
โก เฮลไซ
ซึ่งเป็นตระกูลเฮลที่โฟกัสชอบใช่ไหมอย่างเฮลริปเปอร์หรือว่าเฮลแฮมเมอร์โอ้โห
เฮลแฮมเมอร์เอ่อ
ก็จำได้แค่เฮล
แฮมเมอร์
อ่า
นี่ทุกคนวันนี้จะมาระบายสี
โอเค
Beyblade ยักษ์แต่ว่าที่เราจะมาระบายวันนี้คือเป็นสีแบบนีออนนะทุกคน
ใช่แล้วโฟกัส
ซึ่งพอเราระบายเสร็จแล้วเราจะเปิดไฟมันจะเป็น Beyblade ยักษ์
แล้วมันก็จะเรืองแสงให้ด้วยโฟกัสโอ้ย
เฮ้ย มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มระบายกันเลยดีกว่านะคะทุกคนวันนี้ก็จะมีสีนะคะประมาณนี้เลยแล้วก็จะระบายตามแบบเลยนะทุกคน
แต่สีที่ใช้นี่น่าจะเป็นแค่สีส้มกับสีเหลืองเป็นหลักนะโฟกัสพิมว่าเพราะว่าดูจากรูปตัวอย่างที่เรากำลังเปิดอยู่นะครับทุกคนเป็นสีทองทองเพราะน่าจะเป็นสีเหลืองพอไหม
ใช่ไหม เป็นหลักอ๋อ อืม สีส้มสีเหลืองประมาณนี้ พร้อมแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มระบายกันเลยดีกว่า
มาครับโฟกัสมา
อ่านี่อ่ะพูดกันอันเดียว
โอเค
นี่ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มระบายกันเลยนะทุกคน
โอ้ความจริงน่าจะคนละแผ่นเนาะ
เออแต่ไม่เป็นไรเรา
ใช่เหรอใช่เหรอ
ช่วยกันระบายเออนั่นนะคน
คนละแผ่นน่าจะนานนะช่วยกันดีกว่าพี่ล้อเล่น ไออันนี้มาวางไว้เลยกันเพราะว่าเรามีพื้นที่แบบกว้างมากๆนะในการระบายสีพร้อมโฟกัส
มาเอ๊ะหรือว่าจะแบ่งกันระบายครึ่ง
ครึ่งหนึ่งเหรอ
ครึ่งหนึ่ง
ได้เลยโฟกัส
เดี๋ยวไปโฟกัสเอาครึ่งนี้นะเดี๋ยวไปเอาครึ่งนี้
โอ้โหจะมาครึ่งกัดแค่นี้แล้วครึ่งพิมพ์เท่านี้อ่ะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
จัดไปโฟกัส
อย่างแรกเราจะเริ่มเปิดจากสีเหลืองอันนี้คือสีเหลืองเป็นตัว
โอ้ยคิดเหมือนกันเลย
เบอร์เบดเลย
ตัว Beyblade ใช่ไหมโฟกัส มาพอไหม ถ้าเกิดพร้อมแล้วพี่จะเริ่มจุ่มเลยนะทุกคนแล้วก็
ระบายเลย
ระบายเลยนะครับทุกคนนี่
แต่อันนี้เหมือนตรงกลางจะเป็นสีแดงๆส้มๆไหม
โอ้โหสีมันแจ่มมากทุกคนคือมันจะไม่ออกเหลืองๆนะมันน่าจะออกเป็นแบบ
นี่
นีออนเนาะอันนี้
ใช่ระบายไปเลย
โอ้โหสีมันสวยมากนะฟิล์มเพิ่งรู้จัก Beyblade ตัวนี้ ที่แบบเป็นสีทองเพิ่งรู้ว่ามันเป็นสี limited สีทองอ่ะโอ้อยากได้สีทองบ้างจังไม่เคยมีสีทองเลยนะเนี่ย
โอ้ งั้นเราต้อง เราต้องซื้อสีทองนะทุกคน
จริงครับทุกคน
เท่าไหร่
ไปครับฮะ
เท่าไหร่
เมื่อกี้พ่อดูบอกห้าพัน
โอ้โห
โคตรโหดอะ Beyblade อะ
โอ้โห
ไม่เน้นเก่งนะเน้นเติมไว้ก่อนแน่โหดจัดไปครับเสร็จแล้วนะครับ
โอเคค่ะทุกคนเอาไปนว่าถ้าเกิดใครต้อง
สำหรับ ไม่ใช่เสร็จแล้วแต่ตรงนี้ไง
โอเคแล้วก็ต่อเลยประมาณนี้อ่ะค่อยๆระบายไปเรื่อยทุกคนแล้วต้องระบายแบบสวยๆงาม
ใช่เหรอ
ๆใช่แล้ว
ต้องทับเส้นไหม
ฮะ
ทับเส้นไหม
ทับไปเลยแต่ว่าอันนี้อันนี้ตอนเริ่มไงมันก็จะแบบค่อยๆเดี๋ยวพอหลังๆปุ๊บมันจะ
โอเค อ๋อ อ่าโอเคเป็นอย่างนี้นี่เองดูนะครับว่าสีวันนี้เนี่ยมันจะเรืองแสงสวยแค่ไหนนะทุกคนวันนี้พร้อมเปิดไฟ ม่วงแล้วนะ
อืม
นี่ครับ เรียบร้อยครับทุกคนสำหรับการระบายสีเหลืองของเราตอนในตอนนี้นะครับรถนี่ก็คือผลงานของเรานะครับ
ใช
แต่ยังไม่เสร็จเพราะว่าต่อไปเราจะระบายสีเป็นสีส้มนั่นเองโฟกัส
่ จัดไป
ไป สีส้มนี่เราก็จะระบายตรงหน้าเบแล้วก็ตรงบิดลัชเช่ตเรื่อยด้วยเลยใช่ไหมโฟกัส
ใช ใช่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ระบายบิดก็ได้
อืม
พี่ระบายบิด
ได้ต้องผสมสีก่อน โอ้โหโคตรเยอะ
อือหือ
นี่คือชุ่มฉ่ำนะที่เป็นอันเนี้ย
ชุ่มฉ่
ชุ่มฉ่ำจัดเลยอ่ะ อืมระบายแล้วครับทุกคน นี่ครับ โอ้ยสีส้มสวยจัด
ำสีสว่างเนาะ
มันแจ่มอ่ะเออสีมันสว่าง ก็ลองใส่เสื้อนี้ดิ
<laughs> ใส่ไปไหน
คอนเสิร์ต
โอ้เด่นเลย
โอ้ยมีคอนเสิร์ตอะที่เขาใส่เสื้อเด่นคนเดียวเลยโคตรโหด
อืม อ๋อ
เรียบร้อยระบายสีอย่างรวดเร็วนะครับทุกคน
ใช่
นี่ครับนี่คือบิดกับแรชเช่ผมก็ระบายสีเรียบร้อยนะแล้วก็ตรงหน้าเบกัสก็ระบายเสร็จแล้วใช่ไหมดูดิทุกคนกัสระบายสีแบบอะไรก็ไม่รู้อะประมาณระบายสีตรงมือผมอะผมยังไม่เคยแกล้งโฟกัสเลยนะทุกคน
ใช่แล้ว
ไปครับทุกคนนั่นเดี๋ยวจะมาทำการระบาย สีตรงหน้าเบกันต่อแล้วคือปกติเขาจะเป็นสีเทาๆนะแต่เราครั้งนี้เราใช้สีชมพูนะเราจะเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะว่า
มา
เพราะอะไรโฟกัส
นั่นอ่ะ
เพราะเราไม่มีสีเทา
ใช
แล้วก็ต้องการสีอื่นมาเติมแต้มแต่งแทนเฮ้ย
่ ตกแต่ง
คำพูดอะไรเนี่ยมันดูเป็นคำบทก่อนในการแต่งก่อนนี่
อะไร
อ้าว โอเคครับทุกคนเริ่มเลยนะก็เดี๋ยวผมจะต้องล้างแปรงให้สะอาดก่อนนะครับทุกคน
<laughs> แล้วก็
ตอนนี้แปรงยังยังไม่สะอาดเลยนะผมก็จะล้างไปเรื่อยๆก่อน
เออ ล้างซิก็
เนี่ยดูดิเนี่ยดูดูเห็นไหม
เออ
สีมันยังติดอยู่แปรงเลยนะ ได้เลยนะครับทุกคน อ่าโอเคไอ้จะใกล้ละเอ้ย โอ้โหสีขุ่นเชีย โอเคกันรอไปนิดนึงเด้อ
เอ
โอเค นี่ผมก็กำลังล้างแปรงอยู่นะครับทุกคน เฮ้ยทำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ยโฟกัส
เออ
เอ้ยยังสีส้มๆอย่างนี้หน่อย
โอ้เอาเสร็จพอดีไปทุกคน
อ่ะเรียบร้อยมา
อ่ะเสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาครับทุกคนเราจะมาทำการตัดเส้นกันนะครับทุกคนหลังจากที่ผมให้โฟกัสระบายสีชมพูไปนะครับแล้วก็นี่นะครับผลของการขี้เกียจนะครับผมก็จะต้องตัดเส้นทั้งหมดนี้นะครับด้วยตัวคนเดียวเสียใจนะทุกคนเริ่มเลยครับ นี่เสร็จแค่นี้เนาะ แค่นี้พอ โอเค
เนี่ยเส้นใหญ่
ฮะ ไม่ชอบกินชอบกินเส้นเล็ก
เส้นใหญ่เหอะจะได้เสร็จไป
ต้องต้องต้องแบบเป็นระบายสีสองเส้นนี้ไหมหรือว่าระบายสีทีเดียวเลย ไอ้ต้องต้องแบบเป็นเส้นนี้ไหมเนี่ยสองเส้นเนี่ยเห็นไหม
เส้นเดียวพอ
เส้นเดียวนะโอเค เสร็จแล้วครับผมสำหรับการระบายสี Beyblade ที่ชื่อว่า Go Hellside นะครับทุกคนและนี่ก็คือผลงานของเรา
นี่ทุกคน
อ้าวอ้าวหันให้ดูสิหันให้คนดูดู
หายัง
หันเลย
หายัง
หันเลย
หายังนี่
โอ้ย นี่เลยทุกคน
นี่จะเป็น Beyblade ยักษ์นีออน
จากนั้นนะครับทุกคนเราก็จะมา เตรียมปิดไฟกันดีกว่าครับมาดูกันโอ้ยมาดูกันนะครับว่ามันจะเรืองแสงสะท้อนแสงยังไงนะครับทุกคนครับไปเลยปิดไฟกัน ปิดไฟกัน
เอ้ยยังไม่ให้ดูนะทุกคนนะจะให้ดูตอน
เอาไหมปิดไฟตรงไหนอะเอาตรงนี้
ลงมาเล ย หนึ่ง
สอง สาม
นี่
โอ้ยเฮ้ยโคตรชัดโคตรสวยโคตรอลังการโคตรจึ้งโคตรทึ่งอ่ะ
นี่ก็จะเป็นแบบ
โอ้
จะเป็นสีเหลืองนะคะจะเป็นสีส้มนี่จะเป็นลายนี
ย ส่วยมากนะ ดูดิโห
ชัดมากอะ
ชัดมากทุกคนแล้วถ้าเกิด
เดี๋ยวจะเอาไปเบดนี้ไปแข่งกันเนาะ
เออถ้าเกิดสมมติมีโลกจริงมีแบบเบเบดใหญ่เท่านี้ทุกคนทำไงทุกคนจะเล่นไหม
แล้วจะจับยังไงนะ
ฮะ
แล้วชูยังไง
จับแบบจับจับอย่างเงี้ยนะ
แล้วที่ชูจะขนาดไหนนะ
ชูขนาดนี้แล้วก็ช่วยกันจับสองคนชิวอย่างนี้เลย หางมันต้องใหญ่มากเลยนะใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะเปิดไฟแล้วทุกคน
โอเค โอ้ยสวยมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยทุกคนคิดว่าสวยไหมก็ลองคอมเมนต์บอกนะครับทุกคนแล้วใครมี Go Hellside นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับลองมาขิงกันได้นะทุกคน ส่วนผมก็มีแล้วนะครับทุกคน
มีแล้วเหรอ
อ่านี่
อ๋อเมียนยักษ์ไงทุกคน
<laughs> ดังนะทุกคน โอเคครับทุกคนและนี่คือการระบายสีเบเบดยักษ์ของเราสีสะท้อนแสงนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe นะครับทุกคน
กดแชร์ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืม three two one go จูดหมุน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  ไว้อย่างนี้ดีกว่า
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน